สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่นะสำนักงานใหญ่ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะนี่คือนัดพบบางใหญ่นะวันนี้ผมมาดูเจ้าตัวเวฟ125i ปี 2026 นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 นี่เองนะครับ จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้รีวิวนะครับลงในช่องทาง TikTok มาแล้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาตถ่ายลงช่อง YouTube หน่อยนะครับมาเทียบกันให้ดูว่าตัวท็อปที่เป็นตัวล้อแม็กสีทองแล้วก็ตัวรองท็อปที่เป็นตัวล้อแม็กนะฮะที่เป็นสีดำนะตัวล้อแม็กสีดำนะ มีความแตกต่างกันยังไงนะตัวท็อปกับตัวรองท็อปจริงๆอธิบายแบบนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด3รุ่นเลยก่อนอื่นนะฮะแจ้งในเรื่องของช่องทางการติดต่อก่อนนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยหรือ ID Line เพิ่มเพื่อนมาได้เลยฮะเป็น Line Official นะครับเดี๋ยวให้น้องแอดมินนะให้ข้อมูลนะส่งตารางราคาให้นะครับว่า ต้องการดาวเท่าไหร่ต้องการซื้อเงินสดต้องการผ่อนเนี่ยสามารถทำสัญญาได้ไหมสามารถติดต่อได้เลยนะเพื่อนๆมาได้เลยนะครับโอเคนะฮะเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะฮะเวฟ125เนี่ยมีทั้งหมด3รุ่นนะฮะก็จะมีตัว ท็อปเลยก็คือตัวท็อปจะเป็นตัวล้อแม็กแบบนี้นะแล้วก็เป็นตัวกุญแจรีโมทนะแล้วก็ตัวรองท็อปจะเป็นล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กสีดำนะครับเป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะที่เป็นตัวธรรมดาก็คือตัวที่เป็นล้อที่ลวดตัวนี้นะครับมันจะมี2สีมีสีแดงแล้วก็สีดำนะครับเป็นกุญแจธรรมดานะฮะทีนี้ความแตกต่างเรื่องของรุ่นแต่ละรุ่นเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับสีที่เป็นตัวรองท็อปและตัวท็อปจะมีสีเหมือนกันเลยก็คือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับลงเล่มเป็นสีน้ำเงินนะผมขอเรียกสีกรมแล้วกันมีสีกรมมีสีขาวนะฮะแล้วก็จะมีสีน้ำตาลสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะสีน้ำตาลแบบไหนสีน้ำตาลแบบนี้ นี่สีน้ำตาล นะครับเห็นไหมนี่คือสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลก็จะมีทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปนะที่ผมพูดหรือกล่าวมาทั้งหมดนี้ที่เป็นสี่สีเนี่ยสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีขาวสีดำด้านเนี่ยนะครับ จะมีทั้งตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปนะครับ หนึ่งเรื่องของราคาค่าตัวที่มีความต่างกันนะครับตัวรองท็อปราคาตัวนี้อยู่ที่ 60,000 กับ 500 บาทถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปที่เป็นตัวล้อสีทองตัวนี้ราคาอยู่ที่ 62,000 บาทราคาจะต่างกันอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ แล้วเรื่องของความแตกต่างมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ ว่า ตัวรองท็อปตัวท็อปเนี่ยมันต่างกันยังไงหนึ่งเรื่องของสีที่เป็นตัวสีล้อแม็กนะฮะตัวท็อปจะเป็นตัวล้อสีทองนะฮะส่วนตัวรองท็อปจะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยนะครับก็จะเป็นสี แบบนี้เลยออกสีดำๆหน่อยนะครับส่วนตัว ที่เป็นคำว่าเวฟนะ125ของตัวท็อปนะครับจะเป็นสีทองแบบนี้เข้ากับตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้คือ ความแตกต่างกันเรื่องของลายติ๊กเกอร์นะครับความแตกต่างกันนะถ้าดูช่วงท้ายจริงๆแล้วตัวรถทุกอย่างชุดสีทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละนะครับมีความแตกต่างกันจุดหนึ่ง นะฮะก็คือเรื่องของตัวกุญแจนะครับที่มีการเพิ่มเติมก็คือตัวกุญแจของตัวที่เป็นตัวธรรมดาแล้วก็ตัวรองท็อปเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับแต่ใช้กุญแจเปิดเป็นเส้นล็อกปกตินะครับและอยู่ใกล้ๆกันก็คือช่อง USB Type C นะฮะ เห็นไหมอันนี้ผม ขัดตานิดนึงนะไอช่อง USB Type C เอาความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณน่าจะใส่ให้ตรงนี้ เหมือนกับพวกช่อง USB ทั่วไปอ่ะไม่น่าจะมาใส่ตรงนี้เลยอ่ะ นะฮะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ <laughs> มันถ้าเกิดว่าเราเอาโทรศัพท์ตรงนี้สายก็โค้งมาตรงนี้ถูกไหมเลยเกะกะนิดนึงอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเอ้ยฮอนด้าเนี่ยน่าจะใส่ตรงนี้ให้หน่อยนะหลบๆนิดนึงนะหลบๆนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรที่ทำมาก็ดีแล้วล่ะ <laughs> หน้าจอหน้าไมค์ฮะเหมือนเดิมเหมือนโฉมปี 2025 นะเหมือนเดิมโฉมปี 2025 นะครับมาถ้าเกิดว่าเรามาดูในเรื่องของตัวที่เป็นกุญแจรีโมทนะกุญแจรีโมทเนี่ยนะครับ เหมือนกับพวกตัวพวกสกูปปี้พวกคลิกพวก PCX ที่เป็นกุญแจรีโมททั่วไปฮะวิธีหลักการใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าไอ้รุ่นนี้นะครับก็คือมันจะ เวลาเราเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ยมันจะ ตัวถังน้ำมันแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันอยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันแต่ไม่มีแบบกดตัวเบิร์นที่เป็นฝาถังน้ำมันด้านหน้าไม่ใช่นะอันนี้คือกดด้านล่างคือเบาะเปิดปุ๊บนะครับถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย นะถังน้ำมันอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยก็เหมือนตัวปี 2025 นั่นแหละนะครับ ก็คือหลักการใช้งานเหมือนโฉมปี 2025 ทีนี้เรื่องอธิบายเรื่องของโฉมปี 2025 กับปี 2026 หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลที่ลงในเล่มเขียวเนี่ยมันจะเป็นโมเดลปี 2025 แต่ผมขอเรียกเป็นปี 2026 นะแต่ขอเรียกเป็นปี 2026 เพราะว่าผมใช้ปี 2025 ตั้งแต่เปิดตัวของปีแล้วนะฮะจนมาถึงปัจจุบันนะครับแต่พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับขอเป็นปี 2026 ขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับมานะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของทับทิมสะท้อนแสงที่มีตัวติดบังโคลนท้ายนะครับของเจ้าตัวเวฟ125 ปี 2026 นี้นะก็ถือว่าไอ้ตัวเนี้ยหลังๆมาที่ผลิตออกมาจะมีเหมือนกันหมดเนื่องด้วยว่ากฎหมายบังคับ ใช้ในส่วนของทับทิมสะท้อนแสงต้องติดมาให้ด้วยนะฮะ ผมก็มองว่ามันก็โอเคนะเวลาขับขี่กลางคืนเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับก็คือว่ามันก็เพิ่มจุดสังเกตให้เพื่อนร่วมทางได้เห็นชัดนะฮะมาเพิ่มเติมอีกนิดนึง เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสเปคเดิมทุกอย่างนะฮะเหมือนโฉมปี 2025 ทุกอย่างนะสเปคเดิมนะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆนะเครื่องบล็อกเดียวกันแล้วก็ชุดในเรื่องของโช้คหลังนะฮะสวิงอาร์มทุกอย่างเหมือนกันล้อแม็กเหมือนกันแต่ต่างกันที่สีที่เพิ่มสีขึ้นมานะครับสิ่งที่ ต่างกันก็คือเรื่องของตัวที่เป็นกุญแจธรรมดานะฮะแบบนี้จะมีคันสตาร์ทมาให้ก็คือสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าที่เราเรียกกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกุญแจรีโมทเนี่ยนะฮะจะไม่มีคันสตาร์ทมาให้เห็นไหมฮะ ไม่มีเลยคันสตาร์ทอันนี้คือตัวกุญแจรีโมทนะไม่มีคันสตาร์ทมาให้ เหตุผลก็คือว่ากรณีที่ เป็นกุญแจรีโมทเนี่ยมันต้องใช้ไฟแบตเตอรี่นะฮะในการเลี้ยงระบบกุญแจเมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่หมดปุ๊บเนี่ยฮะกุญแจมันเปิดไม่ได้เนี่ยรถมันก็สตาร์ทไม่ได้นะฮะ Honda ก็เลยไม่ได้ใส่ตัวคันสตาร์ทมาให้นะตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับบางคนอาจจะเฮ้ยทำไมไม่ใส่ให้หน่อยอะไรเงี้ยฮะ Honda มองว่าถ้าเกิดแบตหมดปุ๊บเนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้วมันสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้วว่าเปิดกุญแจไม่ได้นะฮะอธิบายแบบนี้น่าจะพอเข้าใจนะฮะ อธิบายแบบนี้น่าจะพอเข้าใจนะเหมือนกับพวกรถที่เป็นพวกตัวกุญแจรีโมทรถ automatic อย่างเงี้ยครับอย่างตัวคลิก160หรือว่าเป็น PCX 160เนี่ยก็ไม่มีคันสตาร์ทมาให้เหมือนกันนะรวมทั้งที่เป็นกุญแจรีโมทอย่างตัว Giorno ก็ไม่มีมาให้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็สวยนะทำออกมาได้ดีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยข้อแตกต่างก็คือเรื่องของตัวกันร้อนของเจ้าตัวรองท็อปเนี่ยหรือตัวธรรมดามันจะไม่มีสังเกตนะฮะมันจะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย โล่งๆเลยนะไอตัวที่ กันร้อนตรงท่อ แล้วมาดูตัวที่เป็นตัวท็อปฮะเห็นไหมมันจะมีเชื่อมขึ้นมาให้ติ่งหนึ่งเส้นหนึ่ง แปลกนะฮอนด้าไม่ใส่มาให้นะเร่ง มันควรที่จะใส่มาให้นะเพิ่มเติมมานิดหนึ่งอันนี้ไม่ใส่มาให้เลยโอ้โหตลกว่ะ ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเค คุณให้มาค่อนข้างที่จะเยอะละมั้ง <laughs> เรื่องของตัว จะเรียกอะไรอ่ะเรื่องของสเปคหรือระบบอะไรต่างๆนะอันนี้ไม่ได้ทำไม dead air วะเนี่ย <laughs> ไม่ครับผมกำลังงงอยู่ว่าไอเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำไมถึงไม่เพิ่มเติมหรือใส่มาให้แค่นั้นเองนะฮะโอเคต่อเลยตัดมาต่อฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็คือเรื่องของระบบ combine brake นะครับแต่ข่าวนี้ผมได้ยินมาพักหนึ่งแล้ว เห็นไหมฮะระบบ combine brake ต่อนะฮะ ทีนี้ combine brake เนี่ยมันทำงานยังไงอธิบายแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรถ automatic เนี่ยเวลาเราบีบเบรกข้างซ้ายใช่ไหมถ้าเป็นรถออโต้นะบีบเบรกข้างซ้ายคือเบรกหลังใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นรถเกียร์มันก็คือเบรกตรงนี้ไงอันนี้คือเบรกหลังขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะเวลาเรากดเบรกหลังปุ๊บเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ถ้าที่ผมดึงเนี่ยก็คือมันจะมีสลิงดึง ตัวเบรกหน้ามาด้วยนะเขาเรียกว่าตัว combine brake หรือตัวกระจายแรงเบรกถ้าเกิดเป็นรถ automatic เวลาบีบเบรกข้างซ้ายปุ๊บเบรกหน้ามันจะทำงานด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่าตัวกระจายแรงเบรกหรือตัว combine brake นั่นเองนะครับทีนี้เวลาเหยียบเบรกหลังปุ๊บนะฮะเบรกหน้ามันก็จะกดด้วย ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือว่าเบรกหลังเนี่ยมันจะทำงานประมาณ 70% เบรกหน้าทำงานประมาณ 30% ตอนนี้ที่เราเหยียบเบรกหลังก็คือเบรกตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้รถมันหยุดเนี่ยได้สั้นลงก็คือเราเติมเบรกหน้าเข้าไป บีบปุ๊บนะรถก็จะเบรกหรือหยุดได้สั้นลงนะครับนั่นหมายถึงว่าเบรกก็จะดีขึ้นนั่นเอง นะครับอธิบายแบบนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับแต่ผมเชื่อว่าในการขับขี่รถรุ่นนี้พอใส่ระบบเบรกแบบนี้เข้ามาให้เนี่ยในการเบรกเนี่ยผมว่าประสิทธิภาพในการเบรกจะดีขึ้นมากๆเลยนะฮะจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเบรกที่ดีที่สุดก็คือเบรกหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เป็นก็เป็นเบรกที่อันตรายที่สุดแต่พอจับมาเป็นตัว combine brake เนี่ยกระจายแรงเบรกเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะทำได้ดีแล้วก็เบรกได้ดีขึ้นนะครับ โอเคนะฮะแต่บางคนก็มีคำถามแล้วก็มีคอมเมนต์นะในคลิปบอกว่า ควรที่จะใส่ดิสเบรกหลังมาให้เนาะเสียดายจังเลยอันนี้ผมก็จะได้นะ <laughs> ก็จะได้นะก็ถือว่าไม่เป็นไรฮะผมมองว่าใส่ combine brake มาผมว่าก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าตัวรองท็อปนะฮะแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยนะครับมันก็มีเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวล้อที่ลวดก็เป็น combine brake เหมือนกันนะครับราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวรองท็อปและตัวท็อปเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ที่ 1,500 บาทนะต่างกันที่ 1,500 บาทก็น่าเล่นทั้งคู่เลย นะครับน่าเล่นทั้งคู่เลย มาอธิบายซะยาวนะฮะทุกอย่างก็จะเหมือนกันชุดสีทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับอาจจะต่างกันที่ 1,500 บาทพี่ๆท่านไหนสนใจรุ่นไหนพี่ๆสามารถนะครับ ทัก add ไลน์มาได้เลยนะเดี๋ยวให้น้องแอดมินนะเขาดูแลให้นะครับอาจจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะฮะในส่วนของตารางราคายังไม่มาเดี๋ยวผมใส่ให้ทีหลังแล้วกันแต่ผมแจ้งราคาไปแล้วราคาเงินสดตามที่ผมแจ้งก็คือตัวท็อปที่เป็นตัวล้อแม็กที่เป็นสีทองตัวนี้กุญแจรีโมทราคาอยู่ที่ 62,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรองท็อปที่เป็นตัวล้อแม็กกุญแจธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้าสนใจนะฮะทักมาได้เลยนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับ